ส่องโปรแรง Shopee เจ็ดจุดเจ็ด Mid Year Sale กับ Smartphone รุ่น Samsung Galaxy M สิบเอ็ด จากปกติ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เหลือเพียง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ ส่องโปรแรง Shopee เจ็ดจุดเจ็ด Mid Year Sale กับ Smartphone รุ่น Samsung Galaxy M สิบเอ็ด จากปกติ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เหลือเพียง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ เรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่หลายคนรอคอยกันเลยนะครับ กับช่วงเวลาที่ทาง Shopee จัดโปรแรงอย่างช่วงกลางปีครับ และในคลิปนี้ทาง IT FAST ขอมาส่องโปรจัดหนักกลางปีของ Shopee กับ Smartphone รุ่น Samsung Galaxy M สิบเอ็ด นั่นเองครับ โดยราคาปกติอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จัดโปรลดเหลือเพียง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ เอาละครับ หลายคนคงอยากรู้สเปคทั้งหมดของ Smartphone รุ่นนี้กันแล้ว งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ตัวเครื่องมีขนาด หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดสี่ คูณ เจ็ดสิบหกจุดสาม คูณ เก้าจุดศูนย์ มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด กรัม หน้าจอแสดงผล แอล ซี ดี ขนาด หกจุดสี่ นิ้ว ความละเอียด เอช ดี Plus ใช้ชิปประมวลผล Octa-Core ความเร็ว หนึ่งจุดแปด กิกะเฮิรตซ์ ให้แรมมาที่ สาม กิก ส่วนรอมให้มาที่ สามสิบสอง กิก สามารถใส่ micro เอส ดี card ได้สูงสุด ห้าร้อยสิบสอง กิก ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัว กล้องตัวหลักความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดแปด กล้องตัวที่สองเป็นเลนส์ ultra wide ความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสี่ กล้องตัวที่สามเป็นเลนส์ depth ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสอง กล้องหน้าความละเอียด แปด ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดศูนย์ มีเซ็นเซอร์สแกนมือด้านหลังของตัวเครื่อง มีพอร์ต ยู เอส บี Type C ให้แบตเตอรี่จุใจถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์พร้อมระบบชาร์จเร็ว สิบห้า วัตต์อีกด้วยครับ สเปคทั้งหมดนี้ในราคาเพียงแค่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จากปกติ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติม หรือจะเข้าไปจัดเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ